สวัสดีครับวันนี้นิยายของช่องของเราก็เดินทางมาถึง ตอนที่สิบหกแล้วนะครับ เรื่องคนร้ายอย่างข้านะครับผมเนาะในช่องของลุงตอนนี้ก็มีนิยายอยู่สามเรื่องนะครับมี <coughs> หานท้าชะตาฟ้ามีพันศาสตร์ พันศาสตร์ที่จบลงไปแล้วนะครับก็ใครสนใจก็ไปดูได้ตาม playlist นะครับเรื่องที่สามก็กำลังมาถึงตอนที่สิบหกนะครับเรื่องตัวร้ายอย่างข้าเนี่ยนะฮะ สำหรับท่านที่ชอบอ่านนิยายจากทางเว็บผ่านทางแอปต่างๆนะครับ ลุงมีนักเขียนท่านหนึ่งก็ อยากมาแนะนำให้นะครับคือคุณไก่ป่าคงลิงจี้นะครับถ้าท่านใดสนใจผลงานของเธอก็ เข้าดูลิงก์นะครับข้างล่างใต้คลิปนะครับลุงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับตอนนี้มีนิยายอยู่ประมาณสามเรื่องนะครับมีทั้งแนวธรรมดากับแนววายนะครับผมขอบคุณครับ ตอนที่สิบหก มีชื่อว่า ย่านน้ำค้างแก่นสุริยัน ตอนนั้นพอสร้างจริงหัวเห็นโม่เป่ยจินอยู่ก็ปรากฏกายเขาหลุดคำหนึ่งออกมาโดยไม่ตั้งใจ What the fuck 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 เวลานั้นเสินชิงชิวได้ยินไม่ถนัดจึงไม่ได้สนใจภายหลังยิ่งคิดยิ่งสงสัยสร้างจริงหัวในฐานะที่เป็นแผนกธุรการหรือพานโรงโดยทั่วไปมือมืดผู้อยู่เบื้องหลังทั้งที่มีข้อบังคับของเนื้อเรื่องอยู่แต่กลับไม่ได้ใส่แรดดำงูเหลือมบงพระจันทร์ซึ่งเดิมควรมีบทบาทมากมายเข้ามานี่ก็น่าสงสัยมากพอแล้วแต่หากบอกว่านี่เป็นการจงใจขัดขวางการดำเนินเรื่องโดยตัดต้นตอของความดราม่าของในเรื่องตอนลั่วปิงเหอถูกฟาดตกลงไปในห้วงอเวจีมันก็จะพอเขาเขาอยู่ได้ คนทั้งสองเผชิญหน้ากันอย่างเงียบเชียบต่างฝ่ายต่างช็อกเหมือนถูกฟ้าผ่าครู่ต่อมาเสงชิงชิวด่าเป็นชุดขุดหลุมไว้ก็ไม่กลบผูกเงียบปมทิ้งทิ้งขว้างขว้างทั้งเรื่องมีแต่พล็อตกากกากอย่างกับเอานักเรียนประถมมาเขียนจะเขียนแนวฮารมก็เขียนแนวฮาเร็มให้มันดีๆสิวะจะต้องเขียนให้มันกระชากน้ำตาทำไม ช่างจริงหัวกล่าวว่าผมก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนคุณนั้นนะจะดีจะร้ายผมก็เป็นถึงนักเขียนถ้าไม่ได้สวมบทพระเอกอย่างน้อยก็ควรได้เป็นระบบใช่ไหม ใครจะรู้ว่าแค่เสียบปลั๊กคอมปุ๊บระบบก็ส่งบทนี้มาให้เลยนี่มันบทลิ้วล้อตัวประกอบชัดๆเสิงชิงชิวหัวเราะหยันยังไงนายก็ดีกว่าฉันพอฐานะ spy ของนายเปิดเผยนายก็โดนเมื่อป่วยจินกำจัดเลยยังไงก็ตายสบาย ฉันสิถูกลวกปิงเหอ แล่เนื้อเถื่อนหนังจนกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้จำได้ไหม ช่างจริงหัวกล่าวว่าคุณเพิ่งมาเกิดใหม่ไม่กี่ปีเองไม่ใช่หรือไงพอมาก็เป็นระดับปรมาจารย์เลยผมสิต้องรับบทนี้ตั้งแต่ตอนแบบเบาะเลยนะ วัยเด็กยากจนข้นแค้นตอนเป็นศิษย์นอกสำนักไม่ได้รับการเหลียวแลคุณเจออะไรเยอะเท่าผมไหมล่ะ เออเออเออผมว่านะฮะ จะมาแข่งว่าใครจะรันทดกว่ากันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาสรุปแล้วก็อุบาทพอๆกันนั่นแหละช่างชิงหัวถอนใจเศร้าสร้อยนึกไม่ถึงว่าจะมาเจอนักอ่านเข้าชะตาลิขิตโดยแท้ชะตาลิขิตโดยจริง เรื่องน่ายินดีหนึ่งในสี่ของชีวิตคือพบพานคนรู้จักในต่างถิ่นว่าแต่ไอดีในเว็บนิยายของคุณคืออะไรล่ะครับเผื่อจะเป็นคนคุ้นเคยกันเสิงชิงชิวตอบว่า แตงกวาสถานภพครับอือชื่อสุดยอดเลยช่างจิงหัวคิดอยู่ครู่หนึ่งอืมเหมือนจะคุ้นๆนะเจียนซื่อหงกวาแตงกวาสถานภพที่เคยไปตามเม้มในกระทู้ที่เรียกร้องให้จับตัวโกงตอนใช่ไหมตอนที่คุณ <coughs> เสิงชิงชิวตัวเดิมอยากจับหนิงอิงอิงมาปูยี่ปูยำโอ้ไม่ใช่นะคุณเข้าใจผิดหรือเปล่าครับท่านเสินชิงชิวฉันไม่เชื่อหรอกว่านายแค่คุ้นๆอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปเถอะ เขากล่าวด้วยเสียงเป็นการเป็นงานหยุดพูดเรื่องไร้สาระกันดีกว่าวันนี้ที่ฉันเชิญนายมาเปิดอกคุยเพราะว่าหลังจากงานชุมนุมเซียนผ่านไปจู่ๆฉันคิดวิธีหนึ่งขึ้นมาได้อาจช่วยแก้ปัญหาของนายกับฉันได้ด้วยช่างจิงหัวสงักกึกจริงเหรอ สนชิงชิวกล่าวว่าเรื่องแบบนี้ล้อเล่นได้เหรอวิธีนี้รับรองแก้ปัญหาแต่ต้นเหตุขอเพียงไม่รั่วไหลออกไปถึงคนนอกก็ตัดไฟแต่ต้นลมได้ต้องพึ่งนายแล้วจำได้ไหมว่านายเขียนว่ามีพืชอะไรสักอย่างที่พันปีจะถือกำเนิดสักครั้งนะ ช่างจิงหัวไร้คำพูดคำถามของคุณมันกว้างเกินไป ต้นไม้ที่พันปีจะถือกำเนิดสักครั้งได้ถูกปิงเกอเขากินเขาเขาใช้นะผมเขียนไว้ไม่แปดสิบก็ร้อยชนิดละอือหือ นายก็รู้ตัวนี่สนชิงจิวถอนใจกระซิบที่ริมหูเขาเก้าพยางค์ช่างชิงหัวทำหน้าสยองเมื่อได้ยินแต่ไม่นานหลังจากนั้นก็มองเสนชิงชิวด้วยสายตามีความหมายเสนชิงชิวกล่าวว่านายมองฉันแบบนั้นทำไมวะ ไม่มีอะไร ช่างจิงหัวกล่าวว่าผมคิดมานานแล้วว่า หวงกวาชยงเป็นนักอ่านที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของผมแต่ไม่ชอบใช้วิธีปกติมาแสดงความรู้สึกฉากที่ผมเขียนเสร็จก็ลืมไปแล้วคุณอุตส่าห์ไปขุดมาได้ผมซึ้งจริงๆหวงกวาชยงคืออะไรอะชยงเป็นคำเรียกผู้ที่นับถือเป็นพี่น้องหรือสหายคอเดียวกันหวงกวาชยงแปลว่าพี่แต้งกวาจากนี้ไปสร้างชิงหัวจะเรียกกวางชยงแปลว่าพี่แตงอ๋อกวางชยงแปลว่าพี่แตงโอเค สนชิงชิวพรุ่งนี้นายลงเขาไปกับฉันไปที่ที่ต้นไม้นี่มันงอกสักเที่ยวหนึ่งก็แล้วกันช่างชิงหัวกล่าวว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เหรอนี่มันไม่กระทันไปหน่อยเหรอเขากล่าวตะกุกตะกักความจริงผมจำไม่ได้แล้วว่าลักษณะหน้าตากับตำแหน่งที่แน่นอนของมันเป็นอย่างไงนิยายทั้งเรื่องเกือบยี่สิบล้านตัวอักษรเชียวนะเขียนถึงมันไว้แค่ย่อหน้าเดียวเองให้เวลาผมหน่อยดี คิดออกแล้วจะมาบอก สนชิงชิวประชดให้รอจนลวกปิงเหอกลับมาเมื่อเป่ยจินถูกเขาสยบถึงตอนนั้นคนหนึ่งฆ่าฉันคนหนึ่งฆ่านายแล้วนายก็คิดออกก็ไม่สายนะเฟ้ย ช่างชิงหัวรับรองว่าได้ได้พรุ่งนี้ผมต้องคิดออกแน่ ถึงอย่างไรเรื่องหยุมหยิมอย่างจัดสรรห้องพักหรือเครื่องแบบสำหรับศิษย์ใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องให้เจ้ายอดเขาอันติ้งเฟิงไปทำเองอยู่แล้วช่างชิงหัวกลับไปเค้นสมองคิดอ่านอย่างกรบกุ้มหนึ่งคืนในหัวปั่นป่วนพลุ่งพล่านไม่หยุดหย่อน จนเมื่อแสงริบระยับของอรุณรุ่งใกล้จะปรากฏเขาก็คิดออกกาจุดหนึ่งลงไปในแผนที่ พอสนชิงชิวเห็นเห็นแผนที่ก็ตบโต๊ะ หิ้วคอของเขาออกเดินทางทันทีกินดื่มระหว่างทางบ้างเที่ยวเล่นระหว่างทางบ้างท่องกระบี่บ้างนั่งรถมาบ้างขี่กระบี่บินบ้างความจริงน่าจะเป็นการเดินทางที่แสนจะสำราญใจไม่น้อย แต่จุดที่ไม่สำคัญสำราญใจนิดหน่อยก็คือช่างชิงหัวนั่งอยู่ตรงที่นั่งของคนขับถอนใจพลางคร่ำครวญ เขาถามว่าทำไมค่ากินดื่มและค่าที่พักคนจ่ายเงินถึงเป็นผมหมดละครับทำไมเวลานั่งรถม้าคนขับก็ยังเป็นผมอีกสนชิงชิวตอบมาจากในตัวรถไม่ละอายซะบ้างเลยเงินก็เงินกองกลางที่ศิษย์พี่เจ้าสำนักให้มานายแค่ควักออกจากถุงข้างเอวเท่านั้นเองนึกถึงตอนจะออกเดินทางคำพูดที่เย่ชิงหยวนกำชับไว้ทำเอาช่างชิงหัวระทม อะไรคือศิษย์น้องช่างระหว่างเดินทางขอฝากฝังชิงชิวไว้กับเจ้าแล้วร่างกายเขาได้รับพิษหวังว่าเจ้าจะคอยดูแลเขาให้ดีๆนะ ในฐานะนักเขียนเซียงเทียนตาเฟยจีพยายามดำเนินบทของช่างชิงหัวให้ออกมาเป็นตัวละครสารเลวสมบูรณ์แบบในที่สุดเขาก็ซาบซึ้งถึงความเจ็บปวดของตัวละครนี้ด้วยตัวเองแล้ว งานธุรการช่างไร้อนาคตเสียจริงใครก็เห็นเขาเป็นแม่บ้านเป็นภารโรงบ้างละเออเป็นคนคนกวาดขยะมั่งละ ฮ่ามิน่าล่ะช่างชิงหัวของเดิมจนคิดอยากเลื่อนตำแหน่งโดยไม่เลือกวิธีการเข้าใจได้แจ่มแจ้งเกินไปแล้วช่างชิงหัวกล่าวว่าคุณก็มีมือมีเท้าทำไมไม่ทำเองเล่าชิบหายแล้ว สนชิงชิวรู้สึกว่าอยู่ๆรถม้าก็พุ่งไปข้างหน้าเหมือนช่างชิงหัวดึงกับบังเหียนกระทันหันจึงเลิกม่านรถตั้งท่าเตรียมระวังเกิดอะไรขึ้นฟ้า รถม้ากำลังแล่นผ่านป่าหนาทึบแห่งหนึ่งรอบด้านล้วนเป็นต้นไม้โบราณสูงเสียดฟ้าใบไม้ร่วงเกลื่อนกราดแสงแดดถูกกิ่งใบทึบบดบังเอาไว้ตามพื้นกระทั่งแสงเล็กๆน้อยๆยังแทบมองไม่เห็นเซินชิงชิวไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติแต่ยังไม่คลายการระวังป้องกันแหกปากร้องทำบ้าบอคอแตกทำไมเนี่ยช่างชิงหัว หวาดกลัวจนลนลานเมื่อกี้ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บนพื้นคลานผ่านไปไวเหมือนงูเลยถ้ารถม้าจอดไม่ทันก็ทับเละไปแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งเหรอนี่มันงูปีศาจนะ ฟังแล้วแปลกเสินชิงชิวกล่าวแบบนั้นสมควรแหกปากร้องจริงๆนั่นแหละ ในป่าเงียบสงบเวลานี้ยังไม่เห็นอะไรผิดปกติเสินชิงชิวไม่กล้าวางใจไม่เข้าไปนั่งในรถแต่ออกมานั่งกับช่างชิงหัวตรงที่นั่งคนขับมือหนึ่งร่ายวิชาสั่งการกระบี่ลอบสังเกตการอีกมือหนึ่งคว้าเม็ด ฟักทองเม็ดแตงโมเม็ดทานตะวันในถุงของว่างออกมากำหนึ่งยัดใส่มือช่างชิงหัว เด็กดีเด็กดีเอาเม็ดกล้วยจี้ไปแทะเล่นไป ใครใช้ให้ช่างชิงหัวนั้นทำงานสัพเพเหระยังพอได้แต่ใช้ให้ไปปราบผีปราบปีศาจนั้นคงไม่มีประโยชน์เขาก็รู้ตัวดีว่าตัวเองอยู่ระดับไหนจึงรับเม็ดกล้วยจี้ไปนั่งขบแต่โดยดีรถม้าเคลื่อนไปหนึ่งจังหวะเขาขบไปหนึ่งเม็ดหลังจากผ่านไปหนึ่งก้านธูปพวกเขาจึงพบปัญหาใหญ่เข้าหนึ่งเรื่องหนึ่งแล้วเพราะว่าเม็ดก๋วยจี้มันหมดแล้ว <laughs> ทั้งสองคนสบสายตากันเงียบเงียบมองถนนสายเปลือกเม็ดก๋วยจี้ที่ดูคุ้นตาสายนี้ช่างจิงหัวกระว่าไม่ต้องสงสัยเม็ดก๋วยจี้กระดูกมังกรหอมของเซียนเสาเฟิงแห่งชางสยงซานเปลือกนอกแดงสดใสเป็นมันวาวเปลือกด้านในเป็นสีเหลืองทองนี่เป็นแถวของเปลือกเม็ดก๋วยจี้ที่ผมเพิ่งแทะไปแน่นอน เซินจิงชิวกล่าวว่ารู้หน้าว่าเร่ขายเม็ดก๋วยจี้เป็นงานอีกอย่างของเติ้งอันติ้งเฟิงพอเถอะ นั่นปะไรปัญหามาละพวกเขาวกกลับมาที่เดิมได้อย่างไรวะเนี่ย ทั้งสองคนมองหน้ากันอ้ำอึ้งผีบังตาฉากสุดคลาสสิกที่แทบทุกเรื่องต้องมี ช่างจิงหัวคิดถึงวิธีการพื้นบ้านขึ้นมาหรือจะลองใช้ฉี่เด็กรถตามมาดูไหม เฉินชิงชิวกล่าวว่ารถม้ามันก็มีศักดิ์ศรีนะม้ามันก็มีศักดิ์ศรีนะนายจะเอาของสกปรกไปใส่ตามมันทำไมอีกทั้งกลางป่ากลางเขาแบบนี้นายจะไปหาฉี่เด็กมาจากไหนล่ะ พอคำพูดประโยคนี้ออกไปเสินชิงชิวก็พบว่าช่างจิงหัวกำลังมองเขาตาเปี้ยว เสินชิงชิวกล่าวว่ามองฉันแบบนั้นทำไมฉันน่าตัวจริงอ่ะอย่าเพิ่งไปพูดถึงเลยส่วน character เดิมของเสินชิงชิวนายเป็นคนเขียนเองเปลือกนอกสูงส่งบริสุทธิ์เนื้อในมั่วโลกีไฟราคะสุมตัวทั้งวันวัยรุ่นลอบคบชู้วัยหนุ่มเที่ยวซ่องนายว่าตอนนี้ร่างกายฉันจะยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่หรือและไม่ต้องคิดหวังเอาจากตัวนายด้วยตัวละครช่างจริงหัวก็เขียนออกมาแทบไม่ต่างกันหรอก ฮ่าเสินชิงชิวนิ้วหน้าคิด ทันใดนั้นก็เอามือตบขาดังฉาดเขาหมุนกายเข้าไปในรถม้าแต่ได้ยินเสียงช่างชิงหัวแหกปากร้องโหยหวนอีกครั้ง เสินชิงชิวถือของที่ต้องการหาเจอแล้วมุดหัวออกมาตะโกนถามมีอะไรวะ ช่างชิงหัวตกใจเสียกลัวเสียจนพูดรัวเว้นวรรคไม่ทันตอนคุณเข้าไปในรถผมรู้สึกมีตัวอะไรเป็นขนๆมาไซ้คอพอเงยหน้าดูผมก็เห็นผมยาวๆด้านหลังมีใบหน้าขาวโพลนแต่มองเห็นไม่ชัดเสียเชี่ยเชี่ยแล้ว เสินชิงชิวเงยหน้าขึ้นยอมมองย่อมมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเขานั่งลงกลางแผนที่ในมือออกเลิกคิ้วกล่าวไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรมันก็แสนรู้มากแน่ใจได้ยังไงอ่ะ มันรู้จักเลือกบีบลูกพลับนิ่งขู่แต่คนที่มันกลัวมั่ง ว่าแล้วตบบ่าของเขาเบาๆจะน่ากลัวยังไงก็เป็นสิ่งที่นายเขียนขึ้นมาเองทั้งนั้นกลัวทำไม ช่างจิงหัวกล่าวว่าผมไม่ไม่ยักจำได้ว่าเขียนกวางชยงคุณดูแผนที่อยู่เหรอดูให้ดีนี่เป็นแผนที่ของแผ่นดินใหญ่แผ่นดินใหญ่ทั้งหมดวาดไว้บนแผนที่นี้ป่าน้ำค้างขาวต่อให้มาร์กลงไปก็เป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งเท่านั้น เสินชิงชิวชี้ด้านล่างของแผนที่นายดูเอาเองตรงตำแหน่งนี้ชางสยงซานวัดเจ้าหัวอยู่ทางตะวันออกอารามเทียนอีอยู่ตรงกลางและทางใต้คือถิ่นของวังห้วนวาจุดที่เป็นป่าน้ำค้างขาวอยู่ตรงชายแดนที่เห็นเป็นเส้นหมึกรางๆของวังห้วนฮวา ช่างชิงหัวมองเห็นแสงสว่างโดยพลันวังห้วนฮวารวบป่าน้ำค้างขาวเข้ามาอยู่ในเขตอิทธิพลของตัวเองแล้วเหรอ ที่แท้พวกเราไม่ได้เจอผีบังตาแต่พอเข้ามาในค่ายกลรักษาวังของพวกเขาน่ะเอง แต่ละสำนักค่ายใหญ่ล้วนมีค่ายกลคาถาของตนเองเพื่อป้องกันคนนอกเข้ามาก่อกวนตัวอย่างเช่นบันไดสวรรค์ของชางสยงซานหากเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปที่ไม่รู้วิธีปีนบันได หนึ่งหมื่นสามพัน ขั้นให้ตายก็ไม่มีวันขึ้นถึงยอดเขาได้ต้องรอให้ศิษย์ที่เป็นเวรยามเฝ้าทางส่งพวกเขาขึ้นไป วันนี้หากมาติดอยู่ที่นี่แล้วไม่มีคนนำทางเกรงว่าได้แต่วนอยู่กับที่แล้วเสินชิงชิวเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดระบบอยู่เปล่าครับเว้นจังหวะอยู่ครู่หนึ่งก็ไม่มีเสียงตอบเขาเคาะอีก ไหนบอกบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงไงวะไม่ออกมาจะให้คะแนนแย่นะเว้ย ติ้งตองติ้งตองสวัสดีครับระบบเข้าโหมดพักผ่อนอยู่นะครับตอนนี้ Smart Unit รักษาการแทนหากประสงค์สิ่งใดโปรดบริการตนเองไปก่อนนะครับ What What the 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 fuck พักผ่อนเหรอเสินชิงชิวแทบหงายหลัง จะว่าไปหลายวันมานี้ระบบไม่ได้โผล่มาคำนวณค่า B หรือค่าตัวเลขแปลกพิสดารพันลึกให้เขาจริงๆนั่นแหละ เฮ้สงสัยมันอยู่ Sleep Mode Smart Unit ลั่วปิงเหอ ติ้งตอง ลั่วปิงเหอซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของระบบถูกตัดขาดระบบกำลังอยู่ระหว่างการอัปเดตสำรองข้อมูลเมื่อเชื่อมต่อได้ระบบจะทำงานอีกครั้งหวังว่าท่านจะได้รับความเพลิดเพลินระหว่างบริการตนเองขอขอบพระคุณครับปิ้งปอง ขณะที่ใช้งานในปัจจุบันยังลอกซะเจ็บไข่ขนาดนี้พอเวอร์ชั่นใหม่มาไข่ไม่แตกเลยหรือฟะ แต่ประเด็นสำคัญคือลั่วปิงเหอดันเป็นแหล่งพลังงานหลักในชีวะเฉย ขออภัยครับมาเขียนอย่างนี้จริงๆหลังเออ จะเลี่ยงดีกว่าเนาะ ไม่เอ้ยนี่ เสินชิงเชียวยังอยากถามต่อแต่พบว่าคำตอบของตัวแทนรักษาการก็คือสองประโยคเดิมซ้ำไปซ้ำมา Smart Unit รักษาการบ้าบอคอแตกแบบนี้มันต่างอะไรกับข้อความอัตโนมัติของ คิว คิว ล่ะยังจะหน้าไม่อายใส่คำว่า Smart ลงไปอีก เสิงชิงเชียวตบไหล่ช่างชิงหัวลองเรียกระบบของนายดูสิดูซิว่าจะติดต่อได้หรือเปล่า คิว คิว คืออะไรอะ คิว คิว คือ Application Instant Message ที่นิยมที่นิยมในจีนคล้ายๆกับ เอ็ม เอส เอ็น หรือหรือไม่ก็ ไลน์ นะครับโอเค คิว คิว เฮ้ย นายลองเรียกระบบของนายดูสิดูสิว่าจะติดต่อได้ไหม ช่างชิงหัวหลับตาผ่านไปครู่หนึ่งมันบอกว่าอยู่ระหว่างซ่อมบำรุงเหมือนกันที่แท้ลั่วปิงเหอไม่ได้เป็นแค่แหล่งพลังงานหลักของระบบเท่านั้นเพราะเพราะพอเขาออฟไลน์ระบบทั้งหมดก็เป็นอัมพาตไปเลย เรื่องนี้หากจะบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จริงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น แค่ระหว่างที่ลั่วปิงเหอฝึกวิชาเก็บเลเวลอยู่ในห้วงอเวจีจึงไม่สามารถปรับค่า B ได้คิดคิดแล้วแบบนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ปรับก็ย่อมลดไม่ลดเท่ากับทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ขณะที่เสินชิงชิวกำลังปลุกปรับตนเองอยู่นั้นทันใดนั้นเองก็รู้สึกว่าที่พุ่มไม้ด้านข้างมีเสียงสับสับสุบสับเขาดีดนิ้วเสียงดังก้อง ตวาดว่าออกมา ชิวหยาที่ห้อยอยู่ข้างเอวดีดออกจากฝักแล้วเหินตวัดฟาดฟันทันทีตามท่าที่เสินชิงชิววาดมือสั่งการจนใจที่สิ่งนั้นพลุบหายเข้าไปในพุ่มไม้อย่างรวดเร็วราวกับปลามุดโคลนแทงร้อยครั้งก็ไม่มีทางเข้า จู่ๆเบื้องหน้าเสินชิงชิวเกิดแสงสว่างจ้าบาดตาขึ้นวุบหนึ่งเจ้าสิ่งนั้นกรีดร้องเสียงแหลมสูงถอยพรวดไปข้างหลังหลายจัง พุ่มไม้ถูกฟันกระจุยกระจายบดบังอะไรไว้ไม่ได้เจ้าสิ่งนั้นหนีไปแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอีกเมื่อกี้นี้เสินชิงชิวไม่ได้ปล่อยกระบวนท่าร้ายแรงออกไปเสียหน่อยดูท่าว่าเป็นแสงสะท้อนของแดดเพียงชั่วแวบเท่านั้นเอง ช่างชิงหัวสะโกนโงก ช่างชิงหัวชะโงกศีรษะมามันกลัวแสงเหรอเชียเอ้ยมีผีผู้หญิงจริงด้วยผมไม่เคยเขียนนะไม่เคยเขียนแน่นอน ขณะที่พวกเขาสองคนกำลังถกเถียงกันอยู่ เกิดมีเสียงฝีเท้าเบามากดังขึ้น คนผู้นี้ท่าทางเป็นเยี่ยม หากเปลี่ยนเป็นผู้มีพลังฝึกปรือตึ้งเขินคงไม่มีทางรู้สึกได้เลยว่ามีคนเข้ามาใกล้ จากนั้นหนุ่มน้อยชุดขาวผู้หนึ่งจึงเดินออกมาจากป่าทึบ หนุ่มน้อยผู้นี้ความจริงชักกระบี่ออกจากฝักแล้วสีหน้าระแวดระวัง แต่พอเห็นผู้ที่มาอย่างชัดเจนสีหน้าพลันเปลี่ยนเป็นประหลาดใจรีบเก็บกระบี่แสดงความเคารพทันที ผู้เยาว์รู้สึกว่ารอบๆเขตอาคมปั่นป่วนผิดปกติจึงรีบรุดมาเมื่อทราบว่าเสินเซียนซื่อและซ่างเซียนซืออยู่ที่นี่ขออภัยที่ไม่ได้รีบออกมาต้อนรับเสียแต่เนิ่นๆขอรับ เสินชิงชีมองใบหน้าหล่อเหลานั้นรู้สึกไม่คุ้นตาเท่าไรจึงถามอย่างเกรงใจ เอ่อไม่ทราบว่าจอมยุทธน้อยคือ หนุ่มน้อยคนนั้นขาเซวุบซ่างชิงหัวกระซิบข้างหูเขาไม่ไว้หน้าคนอื่นเกินไปแล้วเขาคือกงอีเซียวไงเล่า กงอีเซียวทำหน้าอึดอัดเล็กน้อย ถึงเขาจะถูกลั่วปิงเหอเตะลงจากอันดับหนึ่งบนทะเบียนทองคำแต่อย่างน้อยก็ได้อันดับสองเชียวนะสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกทั้งก่อนหน้ามีหลายคนคาดว่าเขาจะได้อันดับหนึ่งเวลาปกติก็จะคอยติดตามกงจู้เฒ่ากงจู่เฒ่าไปเยี่ยมเยียนสำนักต่างๆอยู่เป็นนิจแต่เสินชิงชิวกลับจำเขาไม่ได้ช่างเหนือความคาดหมายเสียจริง เสินชิงชิวกล่าวชมเชยว่าอายุยังน้อยก็เป็นจอมยุทธแล้วกงอีเซียวกล่าวว่าไม่กล้าไม่กล้าเจ้ายอดเขาทั้งสองท่านมาถึงถิ่นวังห้วนฮวาเหตุใดจึงไม่แจ้งมาก่อนขอรับต้อนรับผู้อาวุโสบกพร่องข้าไม่สบายใจเอาเสียเลยพวกเขาถือเอาป่าน้ำค้างขาวเป็นถิ่นของตัวเองไปแล้วในฐานะศิษย์กินเงินเดือนที่สำนักภาคภูมิใจจำต้องคิดให้ถี่ถ้วนว่าการที่ระดับเจ้ายอดเขาของชางสยงซานถึงสองคนโผล่มาอย่างลับๆล่อๆในถิ่นของพวกเขาตกลงแล้วมีเจตนาใดกันแน่เสินชิงชิวกล่าวว่าหาได้มีเจตนาจะมาเยือนวังห้วนฮวาไม่เพียงจะมาทำธุระในป่าน้ำค้างขาวเท่านั้น เสินชิงชิวบอกไปเสียเลยว่ามาทำธุระแต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไรเป็นการแสดงให้ชัดว่าไม่ต้องการจะพูดมากความว่ากันตามจริงกงอี้เซียวก็ไม่ควรซักถามตามใจชอบอย่างไรเสียผู้เยาว์มาเที่ยวซักถามที่มาที่ไปของผู้อาวุโสนั้นไม่เหมาะสมเท่าไร หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง กงอีเซียวยังคงกล่าวว่าแม้ไม่ทราบว่าธุระที่ผู้อาวุโสทั้งสองท่านมาทำคืออะไรผู้เยาว์ก็ไร้สามารถบังอาจขอติดตามไปด้วยเพื่อช่วยเหลือขอรับเสินชิงชิวปั้นหน้ายิ้มยากกล่าวงึมงำกับเพื่อนร่วมทีมโดยริมฝีปากแทบไม่ขยับ ตอนนี้ถ้าปฏิเสธให้เขาไปด้วย เดี๋ยวอีกครู่ที่จะมาหาพวกเราคงไม่ได้มีแต่คนเดียวแล้วพาเขาไปด้วยดีกว่าอย่างน้อยๆก็ช่วยต่อยตีได้นะ ช่างชิงหัวที่ช่วยต่อยตีไม่ได้กล่าวงึมงำหากเขาไม่ยอมให้พวกเราเอาหญ้าน้ำค้างแก่นสุริยันไปล่ะ จะทำอย่างไร โอ้ยขอไฟเก้าอี้ดังเกิน หญ้าน้ำค้างแก่นสุริยันจันทราไปล่ะจะทำไงของที่ขึ้นในสนามบ้านฉันก็ถือว่าเป็นสมบัติบ้านฉันของที่ขึ้นบนรั้วบ้านฉันก็ถือว่าเป็นสมบัติบ้านฉันอีกเหมือนกันอย่าบอกนะว่าผมไม่เคยบอกคุณเรื่องตรรกะของวังห้วนฮาวานะ เสินชิงชิวกล่าวว่าโง่หรือไงพอถึงเวลาก็เอาของแล้วชิ่งสิวะเขายังจะมีปัญญาแย่งชิงไปได้หรือไงต่อให้กลับไปฟ้องอาจารย์ป่านนั้นพวกเราก็สะบัดตูดไปไหนต่อไหนแล้วยังจะอยู่รอให้เขามาจับตัวเหรอ ช่างชิงหัวถามว่าหากสองสำนักต้องกลายเป็นศัตรูกันจะทำไง เอาชีวิตตัวเราเองให้รอดกับความสัมพันธ์ทางการทูตนายเลือกเอาเองช่างชิงหัวตอบอย่างไม่ลังเลพาเขาไปด้วยก็แล้วกัน สนชิงชิวเงยหน้ากล่าวกับกงอีเซียวอย่างช่วยตัดสินใจได้แล้วไปกันเถอะดังนั้นงานจับกลางอย่างขับรถม้าจึงตกเป็นของผู้เยาว์เขาถือบังเหียนพลางซักถามอยากใคร่รู้ ผู้โสเซินผู้เยาว์ยังมีเรื่องไม่เข้าใจขอรับ เชิญกล่าวกงอีเซียวเอ่ยข้อสงสัยด้วยระดับพลังฝึกปรือของผู้อาวุโสการจะฝ่าทำลายค่ายกลคาถาไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเลยอีกทั้งสามารถกระทำได้ถึงขั้นเทพไม่รู้ผี ไม่รู้ไม่เห็น อืมเหตุใดต้องทำให้เกิดการปั่นป่วนของพลังทิพย์รุนแรงถึงขั้นนี้เล่าขอรับเสินชิงชิวกล่าวว่าความปั่นป่วนรอบนั้นหาใช่เป็นผลมาจากการฝ่าค่ายกลคาถาไม่หากแต่เกิดจากการโจมตีของสัตว์ประหลาดเผ่ามารตนหนึ่ง สัตว์ประหลาดเผ่ามารเหรอเสินชิงชิวกล่าวว่าความจริงก็ยากจะชี้ชัดว่าเป็นสัตว์ประหลาดเผ่ามารหรือไม่แต่รูปร่างของมันแปลกประหลาดไม่คล้ายมีสิ่งไม่คล้ายสิ่งมีชีวิตทั่วไปในภพมนุษย์เลยกงอีเซียวกล่าวว่าในรัศมี สิบลี้ละแวกป่าน้ำค้างขาวมีคนอาศัยอยู่ประปรายแต่ไม่เคยได้ยินว่าเจอพบมารบุกกระทั่งสิงสาราสัตว์ดุร้ายก็ไม่เคยมีมาก่อนเลยขอรับ สนชิงชิวกล่าวพึมพำกับตัวเองตกลงมันเป็นตัวอะไรกันแน่ ผมสยายปกคลุมหน้ากระดูกโค้งอ่อนใบหน้าบวมพองราวกับศพ ขึ้นอืดที่เดินได้ คลานได้ไม่เดินกงอี้เซียวเอ่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่าได้ออกมาอีกเป็นดีที่สุดแต่หากว่าออกมาไม่ต้องรบกวนผู้อาวุโสทั้งสองท่านลงมือ ส่งผู้เยาว์จัดการได้เลยขอรับ ความนับถือที่อยู่ในน้ำเสียงไม่ได้เสแสร้ง ถึงเขาจะรู้จักผู้อาวุโสเจ้าของฉายากระบี่ชิวหยาท่านนี้ไม่มาก ก่อนหน้านี้เพียงแค่เคยเห็นหน้าอยู่ไกลๆ แต่งานชุมนุมเซียนคราวก่อน ศิษย์ที่เสินชิงชิวสั่งสอนมากับมือแซงหน้าตนจนขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งตัวเสินชิงชิวเองยังได้ช่วยชีวิตศิษย์ของวังห้วนฮวาเอาไว้มากมาย ความยอมรับนับถือจึงมีไม่น้อย เสินชิงชิวเห็นเขาวางตัวเหมาะสมความอ่อนน้อมถ่อมตนที่พึงมีก็ครบถ้วน อีกทั้งหน้าตาสไตล์เดียวกับลั่วปิงเหอ คือมาแนวอบอุ่นอ่อนโยน อ่อนไหวรูปหล่อโลลิเน็กเน็ก หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยหวนนึกถึงศิษย์รักลั่วปิงเหอตอนที่จิตใจยังไม่เข้าสู่ด้านมืด ทำให้ความรู้สึกดีด้วยอย่างไม่ยากเย็น มีคงอี้เซียวนำทางคนทั้งสามก็ฝ่าออกมาจากค่ายกลของวังห้วนฮวาได้อย่างรวดเร็ว และหาตำแหน่งทิศทางด้วยความแม่นยำ นิยายดั้งเดิมบรรยายเกี่ยวกับสถานที่ที่หญ้าน้ำค้างแก่นสุริยันจันทรางอกไว้ไม่มาก เพียงเขียนคร่าวๆว่าเป็นถ้ำศิลาแห่งหนึ่งที่ถูกต้นไม้ปกคลุมมืดครึ้มไปหมด เพื่อนึกรายละเอียดตรงนี้ให้ออกสร้างชิงหัวแทบต้องแลกมาด้วยชีวิตเลยทีเดียว เพราะของสิ่งนี้ไม่ใช่ให้ลั่วปิงเหอใช้แต่เขียนมาเพื่อให้ศัตรูคนหนึ่งของลั่วปิงเหอใช้นั่นเอง เหตุนี้เสินชิงชิวถึงได้กล้าลงมือหากเกี่ยวพันกับพอต <laughs> เบพอตหากเกี่ยวพันกับพล็อตหลัก หรือเป็นหญ้าวิเศษมหัศจรรย์ที่ลั่วปิงเหอใช้เพื่อเก็บเลเวล เขาไม่มีทางขวัญกล้าไปชิงมาอยู่แล้ว ผลของการแย่งชิงทรัพยากรกับพระเอก จะต้องลงเอยเลวร้ายยิ่งกว่าขโมยไก่ไม่สำเร็จกับต้องเสียข้าวสารไปด้วยแน่นอน แต่ในเมื่อเป็นผู้ร้ายเหมือนกันฉวยออกมาก็คงไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง ดีที่ป่าน้ำค้างขาวถึงแม้กว้างใหญ่ถ้ำศิลากลับมีอยู่แห่งเดียวเท่านั้น ช่วยแก้ปัญหาไปได้ไม่น้อย จบตอนที่ สิบหก เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตตัดตอนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนิยายก็อย่าลืมนะครับ อยากอ่านนิยายเรื่องใหม่ๆสดๆ ที่ไม่เคยตีพิมพ์ที่ไหนมาก่อนก็ริดอะไรนะครับ ไปดูได้เลยครับที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ผลงานของคุณไก่ปลากงหลิงจี้นะครับ มีสามเรื่องนะครับ มีเรื่องเห็นใจข้าบ้างเทียนหมีมี ท่านหญิงน้อยโม่โฉและอีกเรื่องนึงอย่าแตะข้านะข้าไม่ใช่ของท่านน่ะ ขอบคุณนะครับ